ขั้นตอนในการสร้างแผนภาพกล่อง ขั้นตอนแรกเลยนะ เหมือนเดิมเลย เรียงข้อมูลก่อน เรียงข้อมูลก่อน ขั้นตอนที่2เนี่ยนะ เราต้องหาค่า min ออกมาก่อน แล้วก็ค่า max ออกมาก่อน ค่า min คือค่าต่ำสุด ค่าน้อยสุดใช่ไหมค่า max คือค่ามากสุดใช่ไหมค่า max คือค่ามากสุด แล้วก็ Q1 Q2 Q3 หาออกมาให้หมด คอท้ายที่1 คอท้ายที่2 คอท้ายที่3 เสร็จแล้วเอามาทำอะไร เอามาจุด เอามาจุด แล้วก็เอามาสร้างกล่อง เราก็จะได้แผนภาพกล่องออกมา เดี๋ยวครูจะอธิบายพร้อมตัวอย่างเลย ครูกล้ารับประกันเลยว่าถ้านักเรียนดูเนี่ย นักเรียนจะเข้าใจทันทีนักเรียนดูนักเรียนจะเข้าใจทันที ถัดมาเนี่ยครูจะขออธิบายกระบวนการก่อน กระบวนการของการสร้างแผนภาพกล่องว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการอะไรบ้าง สมมุติว่าเรามีข้อมูลมาเป็นข้อมูลดิบเป็นตัวเลขออกมาเลย หรืออาจจะออกมาในรูปของอะไรได้บ้างอะออกมาในรูปของแผนภูมิต้นใบต้นใบ หรือแผนภูมิจุด แผนภาพจุดแผนภาพจุดเป็นพวกนี้ใช่ไหมขั้นตอนแรกเนี่ยเอามาเขียนเป็นข้อมูลดิบก่อน แล้วเอามาเรียงกันก่อนเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือเรียงก่อนพอเรียงปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ก็คือค่าน้อยสุด เราก็ดูซิว่าไอ้ตัวน้อยสุดมันคืออะไร ตัวที่2ที่เรารู้เลยก็คือค่ามากสุด อันนี้หาง่ายมากเลย ค่าน้อยสุดกับค่ามากสุด ถัดจากนั้นเราก็มาหาอะไร มาหาคอท้าย คอท้ายแรกที่เราจะหาก็คือ Q2 จำได้ไหมครูสอนหาคอท้ายจากอะไร จากมัธยฐาน ตัวแรกที่โผล่ออกมาก็คือ Q2 Q2 นี่หาจากอะไร จากมัธยฐานนะ มัธยฐาน โอเคปะแล้วเราก็ไปหา Q1 Q1 หาจากอะไรอีก ก็หาจากมัธยฐานอีกเช่นเดียวกันนะมัธยฐาน ในระดับนี้นะ เราจะหา Q1 2 3เนี่ยจากมัธยฐานเราจะยังไม่ใช้สูตรนะ เราจะหาจากมัธยฐานนะ โอเค Q3 เราก็หาจากมัธยฐานเหมือนกันมัธยฐาน เสร็จแล้วเอาไปทำยังไง หาเสร็จแล้วเนี่ยไอ้พวกข้อมูลพวกนี้ค่า min ค่า max Q1 Q2 Q3 เนี่ยเสร็จแล้วเราเอามาจุดใช่ไหมพอจุดเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปสร้างแผนภาพกล่อง นี่คือตัวที่เราต้องการนะครับนี่นักเรียนก็จะพอมองเห็นภาพแล้วว่าอ๋อกระบวนการเนี่ยมันทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระบวนการและขั้นตอนจริงๆเลยนะจากโจทย์จริงๆเลยนะทำยังไง